Honor Magic 6 Pro สร้าง Magic Moment ด้วยตัวคุณเอง สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ iCareuphone TV นะครับผมวันนี้นะฮะผมก็มากับเจ้าตัว Honor Magic 6 Pro นะครับผมซึ่งตัว Honor Magic 6 Pro เนี่ยนะฮะก็เป็นเรือธงของแบรนด์ Honor นะครับผมแบรนด์ Honor นี่สมัยก่อนก็เป็นบริษัทลูกของ Huawei นะฮะเทคโนโลยีต่างๆ ก็ได้มาจาก Huawei เยอะเลยนะฮะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยถูก Huawei ขายออกมา แล้วก็สามารถที่จะใช้ Google Service ต่างๆ ได้อย่างเต็มที่นะครับผมHonor Magic 6 Pro ตัวนี้นะครับผมก็เป็นรุ่นต่อยอดจาก Honor Magic 5 Pro ที่ผมเคยประทับใจมามาก ๆ เมื่อก่อนนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ต่อยอดความดีงามของมันนะออกมาได้ดีมากๆขึ้นยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับผมตัว Honor Magic 6 Pro นะฮะช่วงที่เขาเปิดตัวออกมาเนี่ยได้รางวัลการทดสอบนะฮะจาก DXOMARK นะฮะถึง 5 รางวัลเลยนะครับผมเป็นลูกรักหรือเปล่าเนี่ย คือมือถือเรือธงที่สามารถได้รางวัลแบบที่1เนี่ย5รางวัลเลย ก็ไม่ธรรมดานะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านของ แบตเตอรี่นะครับผมหน้าจอนะครับผมกล้องถ่ายรูปนะฮะการเซลฟี่นะครับผมแล้วก็เรื่องเสียงนะครับผมซึ่ง 5 อย่างนี้นะครับก็ถือเป็นเขาเรียกหัวใจสำคัญของตัวสมาร์ทโฟนปัจจุบันที่เวลาคุณเลือกใช้กันเลยใช่ไหมครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า ทำไมเขาถึงได้รางวัลจาก 5 รายการอันนี้นะครับผมซึ่งโอเค ปัจจุบันเนี่ยอาจจะตกเป็นอันดับ 2 บ้างแล้วนะครับบางรายการแต่ปัจจุบันก็ยังอยู่อันดับ 1 นะถึงแม้จะตกอันดับ2เนี่ยแต่ว่าคะแนนห่างจากอันดับ 1 นิดเดียวนะฮะแสดงว่าของเขาดีจริงๆนะครับเริ่มจากอย่างแรกเลยนะครับก็คือรางวัล DXOMARK Display หรือว่าหน้าจอนั่นเองนะครับผมหน้าจอของเจ้าตัว Honor Magic 6 Pro เนี่ยนะครับอย่างแรกเลยนะฮะก็คือได้หน้าจอที่ขนาดใหญ่ 6.8 นิ้วนะครับผมแล้วก็มีความละเอียดนะครับ 1280 คูณ 2,800 นะครับผมซึ่งก็เป็นความละเอียดที่สูงมากกว่า แบบ Full HD ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะทีนี้พอความละเอียดสูงนะครับเวลาดูรายละเอียดเล็กๆต่างๆในหน้าจอเนี่ยก็ดูเนียนนะครับผมไม่มีพิกเซลแตกแน่นอนนะฮะดูแบบเรียบลื่นใสเลยนะครับเพราะว่าอัตรา refresh ของหน้าจอของเขาเนี่ยให้มาตั้งแต่1 เฮิรตซ์จนถึง 120 เฮิรตซ์เลยนะครับผมสามารถแปรผันได้นะครับผมเขาเรียกว่าแปรผันได้อย่างละเอียดเลยนะครับหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นแบบ LTPO แบบ OLED ด้วยนะครับให้สีสันสดใสแบบปิ๊งปังแน่นอนนะฮะ แล้วก็ได้กระจกหน้าจอแบบทนทานนะครับผม Nano Crystal Shield ด้วยนะครับจากการที่เขาทดสอบมาจากเมืองนอกแล้วนะฮะก็คือมีความทนทานแบบแข็งแรงมากๆนะฮะตกลงไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แทบไม่เป็นรอยนะฮะมีความป้องกันแบบได้เหนียวแน่นมากๆเลยนะครับผมแล้วก็รองรับความสว่างสูงสุดเนี่ย 5,000 นิตเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่เอาไปเปิดดูกลางแจ้งนะครับหรือว่าไปถ่ายรูปกลางแจ้งดูหน้าจอเนี่ยก็ยังมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะฮะแล้วก็ยังมีการปรับอุณหภูมิสีเนี่ยตามสภาพแสงได้ด้วยนะครับผมหน้าจอเนี่ยรองรับ Dolby Vision HDR ด้วยนะฮะสามารถที่จะดูพวกคอนเทนต์ต่างๆที่เป็นสีสันเยอะๆ HDR ได้อย่างสวยงามเลยนะครับผม แล้วหน้าจอเนี่ยก็ยังนะฮะถนอมสายตาคุณด้วยนะครับ คือ Honor เนี่ยเขาผลิตสินค้าออกมานะ ก็คือทำออกมาเพื่อที่จะเขาเรียกว่า human นะครับ ก็คือเพื่อผู้คนที่ใช้เนี่ยนะครับผม ก็คือมี PWM Dimming นะฮะ อัตราการกระพริบของหน้าจอเนี่ย 4,320 เฮิร์ตซ์เลยนะฮะ ก็คือเป็นเฮิร์ตซ์ที่สูงมากๆ ทำให้เวลาเราดูแล้วเนี่ยรู้สึกสบายตานะครับ คือปกติเรามองไม่เห็นว่ามันกระพริบใช่ไหมแต่ว่าสายตาเรารับรู้ได้ตรงจุดนั้นนะครับผม ทีนี้หน้าจอนะครับก็ยังมีส่วนของการแบบ drop แสงหรือว่าเปิดแสงแบบ ทำให้ดูกลางคืนได้อย่างสบายตาด้วยเห็นไหมครับ คือหน้าจอเขาเนี่ยแบบว่าดีจริงๆนะฮะ เอาอย่างแรกเลยไม่ต้องดูเทคโนโลยีนะ แค่ดูหน้าจอของเขานะฮะ ก็รู้สึกแล้วว่าเฮ้ย มันมีความเนียน มีความสวยนะครับผม การ touch สัมผัสต่างๆเนี่ยก็ลื่นไหลดีนะครับ ให้ความรู้สึก feeling แบบให้ความรู้สึก feeling แบบว่าเป็นเรือธงจริงๆนะฮะ หน้าจอสวยจริง ๆ เลย ยังไงลองไปดูนะครับ รับรองว่าคุณดูจอแล้วคุณจะรู้สึกถูกใจแน่นอนนะฮะ แล้วก็ความสวยงามของหน้าจอนะฮะยังมีในส่วนของ เขาเรียกว่า cross curve ก็คือมีความโค้งนะฮะทั้ง 4 ด้านเลยนะครับผม แต่ว่ามันไม่ได้โค้งแบบจอโค้งเห็นเยอะๆอย่างนั้นนะฮะ คือเขาโค้งเล็กๆเนี่ยเพื่อให้รู้สึกพรีเมียมนะครับผม ฉะนั้นเรื่องการ touch แล้วมือลั่นต่างๆเนี่ยผมลองจับใช้ก็ไม่มีเลยนะฮะ ถือว่าเขาทำมาได้ดีมากนะครับ ก็เป็นหน้าจอที่มีทั้งความทนทานนะครับผม มีทั้งความสวยงามนะ ดูจากภายนอกรอบๆ สวยงาม แล้วก็ยังให้แสงสีสันความละเอียดสวยงามของหน้าจอเนี่ยเวลาดูด้วยนะครับผมก็ถือว่าที่เขาให้ DXOMARK เนี่ยคะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าก็ทำได้ถูกต้องอยู่เหมือนกันนะครับ เอาละครับ คราวนี้มาดูรางวัลต่อไปนะฮะที่คนค่อนข้างสนใจกันนะครับ ก็คือตัว DXOMARK ที่รางวัล Camera นะครับผมตัว Honor Magic 6 Pro ตัวนี้นะฮะก็ได้รางวัลอันดับ 1 มาเช่นเดียวกันนะครับผมทีนี้มาดูว่าเอ๊ะทำไมเขาทดสอบออกมาแล้วได้อันดับ1นะฮะเริ่มจากสเปคก่อนเลยนะครับ ตัว Honor Magic 6 Pro เนี่ยให้ตัวกล้องหลักมานะครับขนาด 50 ล้านนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะปรับ f-stop ระหว่าง 1.4 หรือว่าตัว 2.0 ได้ด้วยนะครับผมซึ่งพอมีระยะ f-stop 2 อันให้ปรับได้เนี่ยมันก็ทำให้เรา เล่นกับพวกของ แสงหรือว่าหน้าชัดหลังเบลอได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่นะฮะขนาด 1 ต่อ 1.3 นิ้วเลยนะครับก็ถือว่าใกล้เคียง 1 นิ้วแล้วนะครับผมกล้องหลักขนาด 50 ล้านตัวนี้นะฮะยังมีตัวเลเซอร์ auto focus ด้วยนะครับทำให้โฟกัสได้เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็มี PDAF ด้วยนะครับผมแล้วก็มี OIS กันสั่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมเจ้าตัวกล้องหลักเนี่ยก็จะเป็นเซ็นเซอร์แบบ Super Dynamic Focal H9000 นะครับผมซึ่งช่วยให้เวลาถ่ายแบบว่าในที่แสงน้อยหรือว่าถ่ายรายละเอียดเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพตอนกลางคืน หรือว่าในที่แสงน้อยเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ให้ภาพที่มันสว่างแล้วก็เห็นรายละเอียดของภาพได้ดีมากกว่าเดิมยิ่งขึ้นเยอะพอสมควรเลยนะครับผม แล้วก็ยังสามารถที่จะถ่ายภาพเคลื่อนไหวนะฮะได้อย่างแบบคมชัดด้วยนะฮะในที่แสงเพียงพอเนี่ยถ่ายมาแล้วแบบโอ้ภาพจับภาพเคลื่อนไหวได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะมีแบบระบบจับภาพเคลื่อนไหวให้เราแบบว่าเลือกช็อตที่ค่อนข้างดีที่สุดได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือแบบเห็นภาพเคลื่อนไหวปุ๊บจับปั๊บปั๊บปั๊บเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมประมาณนั้นเลยนะครับผมทีนี้ ตัวเลนส์ซูมที่เคยทำได้ดีในตัว Honor Magic 5 Pro มาแล้วนะครับผมตัวนี้ก็ดียิ่งขึ้นนะฮะเพราะตัวนี้เนี่ยเป็นเลนส์แบบ Periscope Telephoto 180 ล้านนะครับผมตัวนี้เลนส์ซูมขนาด 180 ล้านทำให้เวลาถ่ายภาพเนี่ยเห็นรายละเอียดเยอะมากยิ่งขึ้นนะฮะถึงแม้ว่านะครับผมตัวการซูมเนี่ย Optical Zoom จะแค่ 2.5x นะครับผมแต่ว่าเขามี In Zoom Sensor นะฮะสามารถที่จะถ่าย 5 เท่านะครับแบบ lossless นะฮะทำให้ถ่าย 5 เท่าเนี่ยไม่แบบว่าไม่สูญเสียรายละเอียดนะครับผมแล้วก็ยังสามารถซูมได้สูงสุดถึง 100 เท่าเลยนะฮะถ่ายมาก็ยังคมชัดในระดับหนึ่งอยู่นะครับผม ตัวเลนส์ซูม Periscope Telephoto เนี่ยก็มี PDAF นะครับมี OIS กันสั่นด้วยเช่นกันนะครับ f-stop 2.6 เท่านั้นเองนะครับเป็นเลนส์ซูมที่ f-stop ค่อนข้างที่จะกว้างเนาะแล้วก็ ตัวเซนเซอร์เนี่ยขนาดใหญ่ 1 ต่อ 1.49 นิ้วเลยนะครับผมก็ถือว่าเขาให้สเปคเลนส์ซูมมาค่อนข้างดีนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภาพตัวอย่างต่างๆกันว่าซูมแล้วจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ซูมในที่มืดเนี่ยดีแค่ไหนด้วยนะครับผม แล้วทีนี้ตัวเลนส์เนี่ยก็ให้กล้อง Ultra Wide มานะครับ50 ล้านด้วยนะครับผมก็คือทั้งเซ็นเซอร์หลัก 50 ล้าน Ultra Wide ก็ 50 ล้านนะฮะระยะเลนส์เนี่ยอยู่ที่ 13 มิลลิเมตรนะครับผม f-stop 2.0 เท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเลนส์ Ultra Wide ที่ถ่ายภาพได้สวยนะฮะ f-stop กว้างเช่นเดียวกันนะครับผมถ่ายมาเนี่ยสีสันเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมในที่แสงน้อยก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันนะครับผม แล้วก็เจ้าตัวนี้นะฮะสามารถถ่ายวิดีโอได้ถึง 4K 60 เฟรมเลยนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะซูมถ่ายวิดีโอได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ถ่ายวิดีโอแบบ 10 บิตด้วยนะครับ ทีนี้มาพูดถึงการถ่ายภาพแล้วก็รูปภาพวิดีโอที่ได้จากเจ้าตัว Honor Magic 6 Pro ตัวนี้นะครับผม สัมผัสแรกเลยที่ผมรู้สึกคือมันง่ายครับผมเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยให้ AI ในการแบบว่าเลือกถ่ายต่างๆมาให้เรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นเวลาผมไปถ่ายดวงจันทร์ถ้าเวลาเราจะถ่ายดวงจันทร์นะครับผมเราอาจจะต้องไปเข้าในโหมดแบบว่า professional นะในการปรับพวกISO Speed Shutter หรือว่าปรับสีปรับแสงอะไรต่างๆนะฮะแต่ตัวนี้ไม่ต้องนะครับผมก็ดีเฮ้ยรู้สึกเจ๋งเลย คือแค่ผมซูมเข้าไปนะครับ จะถ่ายรูปปุ๊บ กดซูมซูมซูมเข้าไป พอมันจับได้ว่าเฮ้ยจะถ่ายดวงจันทร์มันรู้ได้ไงไม่รู้ มันก็ปรับทุกอย่างเอง auto เลยนะฮะ และนี่คือภาพดวงจันทร์ที่ผมได้มาจากการถ่ายแบบ auto นะครับ เพราะว่าไม่ต้องไปปรับอะไรเลยนะฮะซูมเข้าไปแล้วก็ถ่ายอย่างเดียว ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับผมเจ้าตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับผม ถึงแม้ว่าคือเวลาเราไอการถ่ายวิดีโอหรือว่าการถ่ายภาพของเจ้าตัวนี้นะฮะ ก่อนที่เราจะถ่ายมัน preview เนี่ย มันจะดูรู้สึกว่ามันไม่คมไม่สวยไม่ชัด แต่พอถ่ายออกมาแล้วมันคำนวณออกมา เอ้ยสวยเลยนะฮะ หลาย ๆ รูปเลยมักจะเป็นอย่างนี้นะฮะ อย่างเช่นแบบว่าเวลาเราอยากจะถ่ายแบบระยะใกล้ ๆ macro แค่เราตัวนี้เข้าไปจ่อใกล้ ๆ นะฮะ ก็ถ่ายปรับเป็นเลนส์ macro ให้เราเลยเนี่ยก็ auto นะฮะเผื่อแบบเราลืมปรับต้องไปเสียเวลายุ่งยากเข้าเมนูปรับก็ไม่ต้องนะฮะหรือว่าเราถ่ายภาพกลางคืน ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน พอรู้ว่ามันเป็นภาพกลางคืน มันก็ปรับให้เราเลยนะฮะคือเพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์แบบจะไปถ่ายรูปแล้วลืมปรับเป็นโหมดกลางคืนนะก็ทำให้แบบว่าถ่ายมาแล้วเอ้ยโอ้โหมันรู้ทีหลังไม่สวยเลย ถ้าปรับโหมดกลางคืนจะดีกว่านี้อะไรเงี้ยนะฮะแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะรู้เลยว่าเฮ้ยเราถ่ายกลางคืนปรับอะไรเงี้ยก็ทำให้เราแบบว่าถ่ายรูปต่างๆเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ตัว AI เนี่ยเร่งแสงสีเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะสดดีนะฮะ จริงๆ ตัวนี้ก็ปรับได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นปรับโหมดธรรมชาติหรือว่าเร่งแสงสดอะไรเงี้ยก็เราเลือกโหมดได้เช่นเดียวกันนะครับผมหรือว่าปรับเลือกโทนสีต่างๆเนี่ยก็เลือกได้นะครับผมแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับผมภาพที่ถ่ายออกมาอย่างเช่น ภาพอาหารนี่นะฮะพอใช้ AI ภาพก็ดูสดสวยคมชัดสดใสเลยนะฮะน่ากิน คือถ่ายมาปุ๊บเนี่ยเฮ้ย ตั้งถ่ายไปมันก็สวยออกมาเองนะครับผมเหมือนมันคำนวณให้เราเรียบร้อยเลย ถ่ายภาพวัดสีทอง ท้องฟ้า หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็ทำให้ภาพออกมาสวยแบบดูแบบ แหมดูมืออาชีพเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอย่างว่าครับพอกล้องมันคำนวณภาพออกมาสวยนะมันก็เลยดูแบบ ถ่ายเก่งไปในตัวอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็การถ่ายวิดีโอของเขานะก็ยังมีการถ่ายในโหมดหน้าชัดหลังเบลอให้ได้นะครับผมแล้วก็หรือไม่ก็จะเป็น โหมด Beauty นะก็ทำให้เวลาถ่ายมาแล้วเนี่ย หน้าเรียบเนียนนะครับคือมันไม่ได้ beauty จนเวอร์วังนะเจ้าตัวนี้เนี่ยคำนวณมาได้แบบว่าสวยสดงดงามเหมือนกันนะครับผมหน้านี้แบบ จากหน้าแบบว่าดำๆด่างๆก็ออกมาแบบ มีแบบว่ามีน้ำมีนวลดีอะไรเงี้ยนะครับผมหน้าใสปิ้งเลยนี่ครับแต่ก็ไม่ได้แบบว่าดูเวอร์วังนะเจ้าตัวนี้ถือว่าทำ beauty มาได้ดีเลยนะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายย้อนแสงหรืออะไรเงี้ยมันก็คำนวณแบบภาพมาให้โอเคเลย HDR ของเขานี่ถือว่าทำได้ดีนะครับผมเจ้าตัวนี้นะฮะคำนวณแบบว่า สีสันเนี่ยดูท้องฟ้านะฮะก็มีความสดใสดีมากๆเลยนะครับผม แล้วก็เจ้าตัวนี้นะฮะถ่ายวิดีโอเนี่ยยังถ่ายแบบ HDR ได้ด้วยนะครับผมถ่าย HDR ได้ แล้วก็ถ่ายวิดีโอตอนกลางคืนนะฮะมีโหมดถ่ายวิดีโอกลางคืนเนี่ยถือว่าเพิ่มความสว่างให้วิดีโอได้ดีเช่นเดียวกันนะครับไม่ใช่แค่การถ่ายภาพกลางคืนของภาพนิ่งนะแล้วก็การถ่ายภาพกลางคืนของภาพนิ่งเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผมเพิ่มรายละเอียดแล้วก็เพิ่มความสว่างของภาพได้พอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเลนส์ซูมเนี่ยมันก็ซูมถ่ายได้นะฮะแม้ว่าจะเป็นยามค่ำคืนก็ยังให้ภาพที่มีรายละเอียดได้นะครับเห็นไหมเลนส์ซูมก็ยังถ่ายได้ดีนะไม่ใช่แบบเลนส์ซูมให้มาง่อยๆไม่ใช่ตัวนี้ถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็แม้ว่าจะเป็น ultra wide ถ่ายภาพในที่แสงน้อยก็ยังทำออกมาได้ดีเช่นเดียวกันนะฮะปกติเนี่ย ultra wide เวลาถ่ายภาพที่แสงน้อยมันอาจจะดูแบบว่า หม่นๆไม่เหมือนกับกล้องหลักหน่อยนะแต่เจ้าตัวนี้ถือว่าทำได้ดีไม่แพ้กล้องหลักเลยนะครับนี่แหละครับคือถึงได้คะแนน DXOMARK อันดับ 1 มานะครับแล้วก็มาพูดถึงตัวกล้องเซลฟี่นะฮะคะแนน DXOMARK Selfie ก็ได้อันดับ 1 เช่นเดียวกันทำไมเหรอเพราะว่าดูสิครับ ถ่ายออกมาแล้วมัน ดูดีดูหล่ออย่างเงี้ยครับทั้งที่หน้าผมไม่ได้ว่าดูดีขนาดนั้นเลยนะ คือหน้ามันโอ้โหกระดำกระด่างมากดำด้วยแล้วก็มีรอยเยอะเหมือนกันนะฮะแต่ถ่ายออกมายังไงก็ดูดีนะครับเซลฟี่ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นมี auto focus ด้วยนะฮะแล้วก็มีตัวจับแบบ TOF 3D ด้วยนะฮะสามารถที่จะทำให้เราแบบว่าถ่ายเซลฟี่แล้วรู้ระยะตรงไหนตื้นลึกแบบตัดภาพขอบเราได้เนียนมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ในส่วนของวิดีโอนะฮะก็ยังสามารถที่จะถ่าย 4K 30 เฟรมได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะกันสั่นได้นะครับทีนี้เวลาคุณถ่ายทั้งหน้าหลังนะฮะในโหมดวิดีโอเนี่ยเขาเรียกว่าถ่ายพร้อมกันนะก็ยังกันสั่นได้ทั้งคู่เลยถือว่า ตัว CPU เขาคำนวณได้นะครับเพราะว่า CPU เนี่ยมันเร็วนะฮะแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยดีมี OIS ด้วยก็สามารถที่จะแบบว่าถ่ายแล้วแบบภาพสวยเนียนนะมีความคมชัดวิดีโอของเขาเนี่ยก็มีความคมชัดนะครับผมแต่แบบถ้าเทียบกับ iPhone เนี่ยอาจจะกันสั่นสู้ไม่ได้นะแต่ว่าถือว่าไม่ได้ด้อยกว่ากันมากนะฮะแต่ว่ามีความคมชัดที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับสีสันสดใสนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยทำได้ดีครับเอามาในส่วนของอรรถรสอีกด้านหนึ่งของตัวมือถือนะฮะก็ปกติแล้วเนี่ยดูหนังฟังเพลงใช่ไหมครับผมก็ดูกันนะฮะเรื่องจอได้คะแนนไปแล้ว Audio ก็ได้คะแนนดีอันดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับผมตัว Honor Magic 6 Pro เนี่ยให้ลำโพงมาแบบสเตอริโอนะครับผมซึ่งเสียงเวลาฟังเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยเสียงมันแบบไม่ธรรมดามันมีรายละเอียดของเสียงมากนะครับผมแล้วก็ ปกติเนี่ยถ้าเป็นสเตอริโอนะซ้ายขวาเนี่ยในส่วนของลำโพงล่างเนี่ยลำโพงล่างจะดังกว่าลำโพงบนนะฮะแต่เจ้าตัวนี้นะฮะลำโพงล่างกับลำโพงบนเนี่ยดังใกล้เคียงกันมากๆนะฮะแล้วปกติเลยเนี่ย ทั่วๆไปก็จะมีเบสอยู่ที่ลำโพงล่างนะที่มันยังได้ยินเสียงตึบๆเบสนิดนึงนะฮะแต่เจ้าตัวนี้ทำไมถึงได้คะแนนอันดับหนึ่งมาผมรู้แล้ว เพราะว่ามันสามารถที่จะปรับเบสได้มันมีทั้งสองฝั่งเลยนะฮะซ้ายขวาบนล่างเนี่ยมันให้เสียงเบสได้สองอันเลยผมฟัง ตัว test นะฮะที่มันแบบวิ่งซ้ายขวาเนี่ยรู้เลยว่าเฮ้ยพอฝั่งนี้มันก็ยังมีเบสนะฝั่งนี้ก็มีเช่นเดียวกันอ้าวสรุปลำโพงเขาเรียกว่าคุณภาพใกล้เคียงกันทั้งสองตัวเลยนะฮะก็ถือว่าเวลาเล่นเสียงออกมาแล้วเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยให้เสียงที่ค่อนข้างดีเลยนะฮะมีมิติมากๆเลยลองฟังตัวอย่างกันดูครับ
Apart like Moses, keep it fresh like roses. Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat. Close with
มือถือที่มีพลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งไม่ใช่นะครับอันนั้นมันสไปเดอร์แมนเจ้าตัวนี้นะครับก็ได้คะแนน DXOMARK นะครับแบตเตอรี่มานะครับอันดับหนึ่งเหมือนกันทำไมนะครับเจ้าตัว Honor Magic 6 Pro ตัวนี้เนี่ยก็ให้แบตเตอรี่นะครับแบบ Honor Silicon Carbon Gen 2 มานะครับผมก็เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ได้มาจากอุตสาหกรรมยานยนต์ด้วยนะฮะทำให้แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับสามารถที่จะใช้งานได้ยาวนานทนทานนะครับผมแล้วก็สามารถทนต่ออุณหภูมิต่ำได้นะครับผมสามารถใช้งานได้แม้อุณหภูมิต่ำเนาะก็เจ้าแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวแบบอึดทั้งวันสบายๆเลยนะฮะแล้วก็ยังเป็นแบตเตอรี่ที่มีความจุสูงนะครับ 5,600 มิลลิแอมป์เนี่ยถือว่าเป็นแบตเตอรี่ของตัวเรือธงที่ให้มาจุมากที่สุดแล้วเหมือนกันนะครับผมทีนี้ถึงแม้ว่าเราจะใช้มากๆจนแบบว่าแบตหมดนะเจ้าตัวนี้ยังรองรับการชาร์จไฟผ่านสายนะครับผม 80 วัตต์เลยนะครับผมก็ถือว่าเร็วนะฮะชาร์จแป๊บๆไม่ถึงชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับผมแล้วก็ยังสามารถชาร์จไร้สายได้สูงสุดถึง 66 วัตต์เลยนะครับผม ถือว่าชาร์จไร้สายก็ยังเร็วมากๆเช่นเดียวกันนะฮะเทคโนโลยีเนี่ยมีชิป E1 นะครับผมมาช่วยควบคุมในการใช้พลังงานด้วยนะฮะทำให้แบบว่าการทำงานของตัวเครื่องเนี่ย ไม่ต้องเป็นหนักเฉพาะ CPU มากต่อไปนะมีตัวนี้ควบคุมการจ่ายไฟการทำงานของพลังงานแบตเตอรี่ต่างๆด้วยทำให้การใช้งานนี้ดียิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ Honor เนี่ยไม่งกนะครับแถมที่ชาร์จนะครับผมมาให้เลยเนี่ยขนาด100 วัตต์เลยนะครับไม่พอดีนะให้มาเกินด้วยเผื่อคุณเอาไปใช้ในรุ่นใหม่ๆที่มันรองรับ100 วัตต์มากขึ้นกว่าเดิมหรือว่ารุ่นใหม่เขารุ่นหน้าจะรองรับ100 วัตต์อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่า Honor เขาทำดีทำถึงอีกแล้วนะครับแม้จะเป็นด้านแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เอาละครับเราไปดูจุดเด่นแล้วก็เหตุผลต่างๆที่ได้รางวัล DXOMARK ทั้ง 5 รางวัลมาแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูสเปคต่างๆของเจ้าตัว Honor Magic 6 Pro กันดีกว่านะครับผม CPU ของเขานะฮะก็ให้มาเป็นแบบรุ่นล่าสุดเลยแรงที่สุดนะครับ Snapdragon 8 Gen 3 นะครับผมผลิตด้วยเทคโนโลยี 4 นาโนนะฮะให้ความเร็วสูงสุดเนี่ย 3.3 GHz เลยนะครับผมก็มาดูคะแนน AnTuTu นะครับผม คะแนนสูงมากๆเลยนะครับดูนะครับแต่ละส่วนนะครับ ถือว่าแรงเลยนะครับผมแล้วก็ตัวแรมนะครับให้มาถึง 12 GB นะครับบวกกับHonor RAM Turbo อีก8 GB นะครับผมความจุของหน่วยความจำ 512 GB นะครับผมก็ถือว่าใหญ่เพียงพอที่จะ เล่นใส่เกมแล้วก็ ภาพต่างๆวิดีโอคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยแล้วก็การเชื่อมต่อนะฮะยังรองรับ Wi-Fi 7 ด้วยนะครับแล้วก็ Bluetooth 5.3 นะครับผมก็รองรับเทคโนโลยีการเชื่อมต่อ Audio ต่างๆด้วยนะครบครันเลยแล้วก็มี NFC ด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของข้างบนเนี่ยนะฮะก็จะมีอินฟราเรดนะครับสามารถที่จะใช้ในการควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆที่แบบตั้งเป็นรีโมทอินฟราเรดได้ด้วยนะครับแบบอย่างนี้นะครับ ในส่วนของระบบซอฟต์แวร์นะครับก็มากับเจ้าตัว Android 14 เลยนะฮะล่าสุดแล้วครับแล้วก็รองรับที่จะอัปเดต Android 15 ได้ด้วยนะครับผมก็ครอบทับด้วย UI Magic OS 8 นะครับผมก็ถือว่าเป็นUI ที่คุ้นหน้าคุ้นตาดีเหมือนกันนะครับใครที่เล่นหัวเว่ยมาเนาะหรือว่า Honor รุ่นเก่าๆมา UI จะมาอย่างนี้นะฮะซึ่งก็ค่อนข้างจะเป็น UI ที่ใช้งานง่ายเนาะแล้วก็มีความลื่นไหลดีนะครับผมนี่มีความมินิมอลอยู่เหมือนกันนะครับผมปรับแต่งต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีตัวระบบ AI Magic Portal นะครับผมสามารถที่จะลากรูปหรือว่าลาก ในส่วนของข้อความเนี่ยไป สามารถไปเชื่อมต่อกับส่วนอื่นๆเพื่อที่จะทำงานอื่นๆค้นหา รายละเอียดต่างๆได้ด้วยนะครับผมแล้วก็มี Magic Link นะครับเวลาเราแบบทำกิจกรรมบางอย่างไว้มันก็จะไปขึ้นที่อยู่ข้างบนนี้ไม่ว่าจะเป็นการโทรศัพท์บันทึกเสียง จับเวลาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็มาจิ้มตรงนี้เพิ่มเติมดูได้นะครับผม
และเจ้าตัว Honor Magic 6 Pro ตัวนี้นะครับก็ยังรองรับการกันน้ำกันฝุ่นแบบ IP68 ด้วยนะครับทำให้เวลาใช้ในที่แบบฝนตกหรืออะไรเงี้ยก็ยังไม่เป็นไรนะครับ
นี่ยังทัดได้อยู่เลยนะครับถือว่ากันได้ดีนะครับ แล้วก็ในการรักษาความปลอดภัยของเครื่องนะครับก็จะมีการสแกนนิ้วนะครับผมสแกนนิ้วแล้วก็มีการสแกนหน้าได้ด้วยนะครับสแกนนิ้วเนี่ยก็ถือว่ารวดเร็วดีนะฮะแล้วก็สแกนหน้าเนี่ยก็ไม่ใช่การสแกนแบบใช้ถ่ายรูปเอานะจะเป็นการสแกนแบบ3D นะครับผม3มิติเนี่ยแบบการยิงเซ็นเซอร์ออกมาแบบ TOF นะฮะจับใบหน้ารูปแบบ3มิติของเรานะฮะฉะนั้น การสแกนหน้าเนี่ยแม้ว่าจะอยู่ในที่แสงมืดนะฮะก็ยังสามารถที่จะสแกนได้นะครับจะคล้ายๆ iPhone นะฮะที่มีการสแกนใบหน้าประมาณนั้นนะครับ ด้วยสเปคที่เขาให้มานะฮะไม่ว่าการใช้งานต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้ดีรวดเร็วมากๆนะฮะทัดติดมือไม่ว่าจะเป็นการทำงานแบบ multitasking นะฮะทำงานหลายๆอย่างพร้อมกันก็ถือว่าเครื่องตัวนี้ตอบสนองได้ดีนะฮะแน่นอนตัวนี้นะฮะเอาไปเล่นเกมก็ถือว่าทำงานได้ดีเช่นเดียวกันนะครับผมเล่นเกมลื่นไหลมากๆนะครับผมปรับสุดได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin Impact นะครับผมปรับสูงนะฮะเล่นปื๊ดปั๊ดจอสวยด้วยไงลื่นไหลการใช้ท่าใช้อะไรต่างๆเนี่ยสำหรับคนถือว่าทำได้เร็วนะครับผมไม่กระตุกหงุดหงิดให้คุณแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเล่นแล้วแม่งตุกตายเลยอะไรเงี้ยไม่มีแน่นอนฮะถือว่า Genshin Impact ก็ยังรองรับได้เอฟเฟกต์สวยงามมาครับผม อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นเกม PUBG นะฮะนี่ก็ปรับสุดได้เช่นเดียวกันนะครับผมเราก็สามารถที่จะเล่นนะครับลื่นไหลนะครับปึ๊บปึ๊บกดเปิดซูมยิงซูมยิงนะฮะยิงต่างๆเนี่ยทันนะครับผมสามารถที่จะเล่นแล้วแบบว่ายิงเขาทันอะวิ่งต่างๆเนี่ยไม่มีกระตุกสะดุดแน่นอนครับ อย่างเกม ROV นะครับผมก็ถือว่า แน่นอนสวยอยู่แล้วเล่นได้สบายลื่นไหลนะครับFPS ต่างๆเนี่ยมาเต็มนะครับผม ใส่เอฟเฟกต์ skin ใส่ท่าต่างๆเนี่ยได้อย่างสบายๆนะครับผม
An enemy has been defeated.
มาดูในส่วนของรูปลักษณ์รูปร่างภายนอกของเจ้าตัว Honor Magic 6 Pro นะครับผมเพราะอะไร เพราะว่าปกติเวลาคุณอยากได้อะไรหรืออยากซื้ออะไรเนี่ยมักจะดูที่รูปลักษณ์ภายนอกก่อนเป็นหลักสวยถูกใจไหมแน่นอนเจ้าตัวนี้นะฮะมีความสวยมากๆเลยนะครับผมในส่วนของด้านหลังนะฮะมีความโดดเด่นเลยในส่วนของตัวเลนส์กล้องเนี่ยมันมีความเข้ากันได้ของการรวมตัวของวงกลม ความเหลี่ยม ความโค้งเนี่ยเข้ามาแบบว่า มันออกแบบมาได้ลงตัวนะฮะ ดูเหมือนนาฬิกาหรูรุ่นหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็แบบความ curve ความอะไรสมดุลดีนะครับผมวัสดุด้านหลังเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นสีเขียวนะฮะก็จะเป็นแบบหนังวีแกนนะครับผมมีลวดลายด้วยนะไม่ใช่แบบว่าเรียบๆนะก็ยังมีลวดลายทำให้ดูรู้สึกหรูด้วยนะตัว Honor เป็นสีทอง โอ้ จริงๆมันดูเงินนะดูทองมันดูได้นะฮะแล้วแต่เลยนะครับตัวขอบบางทีก็ดูทองเช่นเดียวกันนะครับผมทีนี้มันจะมีอีกสีหนึ่งที่เป็นสีดำนะครับสีดำเนี่ยก็จะเป็นวัสดุแบบด้านๆนะครับผมก็ทำให้ไม่เป็นรอยนิ้วมือเนอะก็ดูสวยเช่นเดียวกันนะฮะ ดูด้านข้างนะครับผมก็ยังมีความโค้งเข้าหากันปุ๊บทำให้ขอบมันดูเล็กนะครับผมทีนี้มาดูในมุมด้านบนนะด้านบนเนี่ยก็จะเห็นเสาสัญญาณ2ขีดเนาะอยู่ตรงนี้แล้วก็ในส่วนของ ลำโพงตัวที่2นะฮะแล้วก็ในส่วนของอินฟราเรดแล้วก็ไมค์ตัดเสียงนะครับผมทีนี้มาดูด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีปุ่มปรับเสียงแล้วก็ในส่วนของตัวปุ่ม power นะฮะ แล้วก็ยังมีนี่เลยนะครับ เส้นสัญญาณเสาสัญญาณเพิ่มอีก 2 เส้นนะฮะถือว่ามันจะให้มาครบ 4 ด้านเลยนะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับผมก็จะมีตัว ถาดใส่ซิมเนาะแล้วก็ตัวไมค์นะฮะแล้วก็ตัว USB Type C นะที่บอกเป็น 3.1 แล้วก็มี Display Port 1.2 ด้วยนะฮะแล้วก็ตัวลำโพงหลักนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็อยู่ด้านล่าง แล้วก็มีเสาสัญญาณข้างล่างเช่นเดียวกันนะฮะ2ขีด แล้วก็ในส่วนของฝั่งอีกฝั่งหนึ่งดูเรียบๆแต่ก็ยังมีแทรกเสาสัญญาณมาให้ขีดหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะได้รับสัญญาณต่างๆ ได้อย่างดีนะครับผมไม่ว่าคุณจะจับมุมไหนเนี่ยก็ถือว่ามันรับสัญญาณได้ดีนะไม่มีอะไรติดขัดปิดบังนะฮะแล้วก็ยังมีชิปที่คำนวณนะครับเพิ่มประสิทธิภาพของการรับส่งสัญญาณเนี่ย Honor C1 Plus อีกด้วยนะครับโอ้โหถือว่าแบบเขาเน้นในหลาย ๆ ด้านเลยนะครับ เจ้าตัว Honor ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าตัว Honor Magic 6 Pro ตัวนี้นะฮะออกมาทำให้ผมประทับใจอีกรอบแล้วนะครับ อยากจะได้เป็นเจ้าของมาก ๆ เลยนะครับผมเพราะว่าแบบใช้งานต่างๆทั่วไปได้ดี แล้วก็เอาไปถ่ายรูปที่ไหนเนี่ยแฟนไม่บ่นนะฮะเพราะว่าถ่ายเขาแล้วสวย โอเคนะครับผมแล้วก็เจ้าตัวนี้นะฮะมี 2 สีอย่างที่บอกก็คือมีสีเขียวนะครับ แล้วก็มีสีดำด้วยนะครับผมก็สวยทั้งคู่นะในราคาเปิดตัวอยู่ที่ 34,990 บาทนะฮะเรือธงที่ราคานี้เนี่ยมักจะไม่ค่อยมีจอใหญ่แบบนี้สเปคต่างๆ มาสุดแบบนี้นะฮะแต่เจ้าตัวนี้ให้มานะครับผมและถ้าคุณซื้อในช่วงที่ผมลงรีวิวนี้อาจจะมีราคาลงมาแล้วด้วยนะครับผมก็ลองดูโปรโมชั่นต่างๆ ที่เขาจะจัดมาต่างๆด้วยนะครับผมถือว่าเป็นเรือธงที่ให้สเปคมาสุดทุกด้านคุ้มมากๆเลยนะครับผม ถ้าใครชอบนะครับก็ลองดูนะครับผมลองไปจับหน้าร้านนะฮะลองใช้ลองดูจอนะครับแล้วผมว่าคุณจะตกหลุมรักนะฮะเวลาลองถ่ายภาพเนี่ยคุณดู preview แล้วมันอาจจะ ไม่ค่อยคมชัด แต่พอถ่ายแล้วสวยแน่นอนนะครับผมก็หวังว่าจะได้เครื่องที่ถูกใจนะครับผมใช้งานได้ตรงสเปคคุณนะครับผมสำหรับวันนี้ icareuphone ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ